โย สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Summoners War ทุกคนครับ พบกับเทน Stormy Knight อีกครั้งครับ อ่า วันนี้เป็นคลิป Guild War นะครับ อ่า ผมมีอัดคลิปไปล่วงหน้านะครับ เป็น Guild War ของเมื่อคืนนะครับ แล้วก็เมื่อเช้าผมเป็นคิวพักนะของกิลนะครับ น่าจะได้ปล่อยอ่าคลิปติดกันสอง Guild War เลย ขอโทษเพื่อนๆที่ติดตามรับชม Guild War ผมด้วยนะ อาจจะ เฮ้ยทำไมขาดช่วงจังนะครับ แต่ว่า ผมออกมาทำงานต่างจังหวัดครับ เน็ต ที่อัปโหลดเนี่ยแย่มากนะครับ แล้วก็งานค่อนข้างหินนะครับ ช่วงนี้งานหนักน่าดู แต่ก็ ว่างก็มา Guild War ให้เพื่อนๆชมกันครับ ซิมโพนิกนะครับ กิลซิมโพนิก ยังไม่รู้เลยว่าเจอกิลอะไรนะเมื่อกี้ โอ้ โอ้โหนะครับ อืม เลือกบ้านเขียว จิ้มจิ้มดูบ้านเขียวก่อนแล้วกันนะครับ อืม อนุบิดลมนะครับ น่าสนใจมาก อ่า เพิ่มอะไรเนี่ย เพิ่ม accuracy นะครับ อืม มีตัวทำก่อต่าง บ้านน่าสนใจนะ แต่ว่าน่าจะเก่งน่าดูเลย โอ้ ช่วงช่วงบวกสองนี่อาจจะต้องหาบ้านเข้าสักหลังนะครับ อืม หมู่บ้านล่างนี่น่าสนใจมากครับ เก่งน่าดูเลย อูทีมล่างเป็นทีมในฝันผมเลยนะ แต่ผมขี้เกียจฟิลเจ้าแพนด้าไฟมากเลยครับ ผมมองทีมล่างนะ ผมจะฆ่ายังไง ใช้ ใช้อีฟน้ำนี่แหละครับ แต่ว่าพัดลมน่าจะทน damage ขนาดนี้ไหวไหม ทีมบน ทีมบนนี่ใช้ วิวล้วนก็น่าจะโอเคนะครับ คือมังกรไม่น่าจะ ฆ่าตายนะครับ อืม อารมณ์ก็ไม่ ไม่น่าเหมือนกันครับ แต่ทีมล่างนี่สิครับ แบบนี้ไม่ไหวนะ พัดลมรับคนเดียวนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้บีดไฟครับ อีกวิธีก็คือใช้ Oracle ไฟครับ Oracle ไฟไปลบ แต่ว่าเราจะไม่มีตัวฮิวนะ คือเจ้าเนี้ยมันมี buff อีกสองอันนะครับ แล้วก็อาร์คไฟมี buff ปีกนะ เป็นทีม กันที่ค่อนข้างเจ๋งเลยทีเดียวครับ โอเค ทีมล่างนี้เราจะฆ่าใครก่อน ทีมล่างนี้เราจะฆ่าบีสมองก่อนไหม นะครับ น่าจะเก่งสุดในทั้งหมดทั้งมวลนะครับ อยากเอา Oracle ไฟไปจริงๆนะครับ ผมพยายามไล่ทำตัวหกดาวขึ้นมานะครับเพื่อนๆเผื่ออนาคตผมจะ stream นะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคนไหนอยากดู stream ไหมนะ ห้าคนสิบคนผมก็ทำแล้วนะ ถ้าผมทำไหวนะครับ ใครอยากดูลงชื่อด้านล่างเลยครับ <laughs> ใครอยากดูลงชื่อด้านล่างเลยครับ อยากรู้นะว่ามีคนอยากดูจริงๆหรือเปล่านะครับ เพราะถ้าทำขึ้นมาแล้วไม่มีคนดูผมคงเสียใจอะคงจะเฟลเลย เออ เออ ใจเย็น ใจเย็น เอ้ย ให้คุยกับผู้ชมกันสิ โธ่ นี่ก็ใส่ใหญ่เลยนะ เห็น เห็นเราง่ายไม่ตอบโต้นะ ตีเอาตีเอานะ นี่ ทุบมังกรไม่เข้าครับ ฆ่าเจ้า แต่ก็ต้องฆ่ามังกรก่อนครับ มังกรอื่นนะ มังกรอื่นนะ เอา เอาไปเล่นไป ตัดเกตไม่ติด อะไรไม่ติดเลยเว้ย <laughs> สตันติดเฉยเลย โอ้โห มัน เอ้ย ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย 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 โห ผม หู โชคดี โคตรโคตร ใจเย็น เชี่ยไม่เจ็บแต่จะตายแล้วเนี่ย หูย ผมจะเสียขอลมครับ โอเค อ่า อืม ไม่คิดว่ามันจะถึกขนาดนี้นะครับ โอ้โห อืม แม่งเอ้ย โอ้โห แม่งเอ็กตายอีก โอ้ไม่ตายอีก เชี่ย เฮ้ย เสียทีมคอนไปด้วยนะครับ แม่งเอ้ย โอ้โห มาเต็ม โอ้โห ไม่ได้ประมาทเลยนะเมื่อกี้ โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น เชี่ย โห มาแล้วครับไอ้ท่า ขออีกใต้ทีขออีกใต้ที ไม่ไม่ให้ด้วยอืม อืมฮิวทีเต็มเลยครับ จิตใจทำด้วยอะไร โอ้โหไม่ติดอะไรเลยอะ ชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วครับ โอ้โห แม่งแล้วกูจะชนะมันยังไงวะเนี่ย เกาหัวกึกๆเลยครับ โอ้โห อือหือ ไม่ติดอะไรเลยครับ โอ้โห โอ้ เฟลเลยครับผม เสียค้อนนะครับเสียทีมอ่า เสียพัดลมนะครับ โอ้โห อึ้งอึ้งกับทีมเมื่อกี้อยู่นะครับ <laughs> ขาดพัดลมไปเหมือนขาดใจเลยนะครับ อืมอืมอืม ตัวฮิวจะเหลือพิษไฟอินุแสงนะครับ ช้างน้ำช้างมืดนะครับ การูด้านะครับอืม อ่า มีฮาปูแต่ไม่น่าจะไหวนะครับ ผมมองการูด้านะ การูด้ารูนโอเคอยู่นะครับ ค่อนข้างแน่นนะครับ โอเค ลุย โห ไม่น่าพลาดบ้านแรกเลยครับ พลาดเยอะมากเลยจริงๆ โอ้โห ทีนี้ loss เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ แต่ไม่ไม่ไม่มี draw นะครับ มึงดึงสิ มึงดึงสิ <laughs> เอ้ย ใจเย็น ใจเย็น เกมนี้น่าจะยืดเยื้อนะครับ โห แม่งคิวทีซะ เอ็กต้า โห ไม่เอ็กต้าอีกอะ เอ็กต้า โห ไม่เอ็กต้าเลยอะ อืม แล้วดูดิ เขาเอ็กต้ารัวๆครับ สตันดิ โอ้โห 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 แล้วเนี่ย เขาเอ็กต้ารัวๆเลยครับ ผมแม่งไม่ติดเฮ่อะไรเลยครับ อืม เนี่ย มันอย่างเงี้ยตั้งแต่แรกก็ชนะไปแล้วครับ โอ้โห แล้วมันมาเอ็กต้าตอนนี้มันจะได้อะไรวะ ยังไม่ถอดใจนะครับ โอ้โห ปลุกแม่งก็ไม่ได้ด้วยนะเมื่อกี้ อ่ะ มาดูครับ จะยังไง ผมมีดูดเลือดนะ ลิงก็แทงไปดูดเลือดไปครับ โอ้โหเอ้ย โอ้ย สตันหรือ สตันหรือ พิษดีวะ หูชนะ อือหือ แม่งจนหยดสุดท้ายจริงๆครับ กู กูฆ่ามึงก่อนแล้ว มึงต้องตายแล้ว มึงต้องตายแล้ว มึงต้องตายอย่างทรมานครับ มึงเลยครับ ให้มึงตายอย่างนั้นแหละ สะสมที่สุดแล้ว <sighs> ชนะได้ไงวะ โอ้โห แล้วที่เหลือผมจะเอาอะไรไปสู้เขาวะ เกาหัวแก้ๆแล้วครับ ทีมล่างใช้เหมือนเดิมครับ เพื่อความชัวร์นะ ทีมบนนี่สิครับ ทีมบนต้องนิมนต์พีทไฟแล้วครับ โอ้คุณแอดมิน <laughs> แอดมินเพจ Official Summoner War นะครับ inbox มาว่าโพสต์คลิป รีวิวเจ้า Anubis ไฟให้แล้วครับ ใครดีวะ เอ่อ ข้างบนนี้ใครก็ไม่โอเคเลยครับ ยังไงดี ยังไงดี เอ่อ ใครดีครับอีกคนหนึ่ง คือไอ้ปอบลมนี่ไม่ช่วยชีวิตเราแน่ครับ เอ้ย ปอบไฟ <laughs> ปอบไฟนี่ไม่ช่วยชีวิตผมแน่ๆครับ แต่เราต้องมีบัฟดาบ เราต้องมีบัฟดาบ มันเร่งเสร็จปอบโดนยิงจบเลยครับ ทุกอย่างที่วาดฝันกันมาไว้นะครับ เครียดเครียดเครียดนะครับ อืม เหมือนทีม เหมือนทีมวาลมมันเสี่ยงไปครับ เราขาดอีกนุ เอ่อ เราขาดอีกตัวหนึ่งครับที่ผมเคยเห็นเขาใช้ทีมนี้นะ แต่อีกตัวนี้อะไรดีครับ มันมีโคตรฮิวด้วยครับ อืม มีวิวหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ด้วยนะครับ อืม การลุยกับอีฟรีดน้ำนี่มันเป็นอะไรที่ คือถ้ามีทีมคอนนะข้างล่างผมเอาทีม เอาทีมล่างก็ไม่ตีทีมบนนะครับ แล้วก็เอาคอนไป มีวิธีครับ คืออย่างนี้ แล้วก็ผมใช้ดีเคลมครับ ดีเคลม มดน้ำ โจ๊กครับ ไม่ติดผมดับครับ ทีมล่างนะ ดีเคตัดกิฟไม่จบ ผมแม่งจบเลยครับ โอเคครับ รีลิสหมดเลยครับ ยิงใครก็ได้ที่ไม่ใช่กูครับ อีฟีน้ำบอก ปุ้ง มึงจะดึงจะดึงจะทำอะไรเรื่องของมึงเลยครับ ยิงกลาดแม่งให้หมดครับ นั่นทำไมต้องเป็นกูล่ะ เอ้ย ดีที่แม่งตายครับ <laughs> เอาจนกูติดอะ เสียเวลากูนิดกูหน่อยก็เอานะ โอเค พอใจยัง โอเค บนน้ำดูจะถึกน้อยกว่านะครับ เราไปลุ้นทีมล่างกันครับ ทีมบนนี่ค่อนข้างโอเคอยู่แล้ว มา โอเค Let it go นะครับ Let it go ครับ ป่าไม่ตายคือตายครับ <sighs> เอ้ย yes เอาวะ <laughs> อย่างน้อยๆก็ ก็แพ้แค่บ้านเดียวอะ <laughs> โอเค สวัสดีเพื่อนๆชาว สี่ห้าสี่ห้า นะครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆเม้นหน่อยครับ ถ้าอยากเห็นสตรีมผมนะ เดี๋ยวจะกลับไปศึกษาเรื่องนี้ดูนะครับ แล้วก็อาจจะนัดแนะวันเวลาเนาะว่าจะสตรีมอะไร สตรีมวันไหนนะครับ โอเค ถ้าใครอยากดูก็เม้นหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ